ทางฝั่งของเด็กจบใหม่จริงๆแล้วอะค่ะอาจารย์แก้วปริญญาก็ยังประมาณ
ครับ
300,000 เกือบ 350,000 เลยอะค่ะที่เด็กจบใหม่ก็ยังไม่ได้งานทำวุฒิการศึกษาอาจจะเป็นประเด็นเขาไม่อาจจะไม่ได้มีวุฒิเขาอาจจะทำงานข้างนอกมาประสบการณ์ไม่ตรงจะเข้าไปสู่งานยังไงนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
Generation เองอะค่ะก็ทำเป็นในเรื่องของ ช่วยปิดช่องว่างเนาะการศึกษาไปสู่การจ้างงานค่ะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เราพยายามจะหาโมเดลอะไรก็ได้มาช่วยผลักให้คนเขาเข้าถึงงานให้ได้
อ๋อ อืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
GenKXTalk ครับโอ้โหในโลกปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าการจ้างงานหรือช่วงวัยครับในการทำงาน ต้องเรียกได้ว่า Age Society เลยทีเดียวครับคือผู้ที่อยู่ใน ตลาดแรงงานตอนนี้เรียกได้ว่าจะเป็นทั้งผู้สูงวัยก็มากขึ้นหรือประชากรครับที่ทำงานครับก็จะเป็นวัยที่อาจจะไม่ใช่ จบการศึกษามาในระบบแล้วมาทำงานเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วครับในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะแล้วเทรนด์ครับในเรื่องของการจ้างงานหรือว่าตลาดแรงงานในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรครับวันนี้ครับทางรายการได้รับเกียรติครับจาก หน่วยงานหนึ่งองค์กรหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอยากจะให้ทางพี่ CEO ของเราได้แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำองค์กรของท่านดีกว่านะฮะสวัสดีครับพี่อ้อมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แก้วค่ะ ก็อ้อมนะคะ ปุญญนุชพัฒโนไทยนะคะ ก็เป็น CEO ขององค์กรชื่อ Generation นะคะ Generation ก็เป็นองค์กรเพื่อสังคมนะคะอาจารย์แก้วเป็น non-profit เนาะ
ครับพี่อ้อมครับแล้วทาง Generation เนี่ยคือใครครับพี่
ค่ะ ค่ะก็ Generation นะคะ จริงๆเราเป็นองค์กร
อืม
global เนาะเราทำงานใน
อืม
17 ประเทศทั่วโลก แต่เรามีหมุดหมายเนาะเรามีพันธกิจที่เรื่องของการปิดช่องว่างนะคะการศึกษาไปสู่การจ้างงาน
อืม อืม
จริงๆเราถูกริเริ่มมาด้วย research ของ McKinsey แล้วก็บริษัท McKinsey อะค่ะอาจารย์แก้ว
อืม
ที่เขาพยายามจะหาโมเดลในเรื่องของว่าเอ๊ะมันมีโมเดลอะไรที่มันขยายผลได้
อืม
วัดผลการจ้างงานได้
อืม
แล้วก็หาดูว่าอะไรที่เอาไปทำในหลายๆประเทศได้เหมือนๆกัน
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็โมเดลนี้เรียกว่าโมเดล Generation 7 Step เนาะ
อืม
แล้วเราก็ พอได้โมเดลนี้เรา test ในหลายๆประเทศ เราก็แยกตัวออกมาเป็นเหมือน non profit เป็นองค์กรไม่หวังผลกำไรของตัวเองนะคะ เราก็ ในต่างประเทศเนี่ยทำมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว ในประเทศไทยเราเข้ามาทำอยู่ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะอาจารย์
พอเรามาฟังเรื่องของการจ้างงานครับพี่อ้อมครับแล้วเทรนด์การจ้างงานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับในตลาดแรงงาน
ค่ะ ก็ตอนนี้เข้มข้นเนาะเข้มข้นหมายถึงว่าหลายๆหลายๆท่านก็จะได้รู้ว่าตอนนี้ทุกคนลุ้นกับเศรษฐกิจประเทศไทยพอสมควรแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
อืม
การจ้างงานตอนนี้นะคะจริงก็มองเป็นใน2มิติค่ะอาจารย์
อือฮึ
คือเอามองเป็นในมุมของอุตสาหกรรมละกันถ้ามองภาพใหญ่ของประเทศอะค่ะอย่างเราก็จะเห็นเนาะอุตสาหกรรมที่กำลังมาแรง10อย่างเนาะตอนนี้ที่รัฐบาลประกาศกันนะคะก็จะมีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์ครบวงจรสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆที่มายานยืนต์
อืม อืม อ ม
EV
ครับ
ก็มานะคะ
อืม
แต่ในอีกมิติหนึ่งค่ะอาจารย์แก้วคือ Generation เนี่ยเราเนื่องจากเราบอกเราเน้นแก้ปัญหาสังคม
อา
มันคืออะไรใช่ไหมคะเมื่อกี้ด้าน อาจจะเป็นปัญหาของฝั่งผู้ประกอบการต้องหาคน
ครับ
ทีนี้ในฝั่งของคนที่เราตั้งใจช่วยอะค่ะอาจารย์
อืม ครับ
มันก็จะมีมิติของ การจ้างงาน ของคนที่ตกงานด้วยและเข้าไม่ถึงงานด้วยค่ะ
ครับจากตอนต้นครับที่พี่อ้อมได้เล่าเรื่องราวของเทรนด์ของตลาดแรงงานให้ฟังแล้วทาง Generation ครับมีส่วนเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างครับทั้งทางสังคมแล้วก็ทางด้านการศึกษาครับ
ค่ะอาจารย์แก้วก็เราเน้นในเรื่องของปิดช่องว่างเนาะคนหางานงานหาคนเมื่อกี้เราพูดถึง
อืม ครับ
งานอุตสาหกรรมที่หาคนละ
อืม
ทีเนี้ยคนหางานนะคะอาจารย์แก้วคือประเทศไทยอะนะคะจริงๆแล้วอัตราการว่างงานน้อยถ้าเทียบกันทั่วโลกเนาะยังอยู่ที่ไม่เกิน
อา อืม
2% เองค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันสิ่งที่เราลืมมองเนาะเรา
ครับ
Generation เราจะมองถึงว่าเอ๊ะน้อยเนี่ยแต่ทำไมยังมีปัญหาอยู่เราก็เลยมาสะท้อนดูนะคะประเทศไทยเนี่ยมี
อืม
ในคนที่ทำงานนอกระบบอะ
อืม ครับ
เป็นเหมือน informal sector อะค่ะเกินครึ่งเนาะเกิน
อืม
50% 52 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีคนที่ทำงานเหมือนเราเรียกว่า underemployed
อืม
จริงๆภาษาไทยเรียกว่าว่างงานเสมือนค่ะอาจารย์
จ้ะ
เสมือน
เออ
เพราะว่าเขาไม่ได้ว่างงานสักทีเดียวเขาทำประมาณ
ครับ
20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนาะเหมือนฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่เกษียณ early เนาะก่อนหน้านี้เรา
ครับ
early retire กันเยอะพอสักพักเศรษฐกิจมันไม่ดีจะกลับเข้ามาทำงาน
อืม อืม
กันยังไงใช่ไหมคะแล้วก็ในขณะเดียวกันกลุ่มที่เป็นเยาวชนอาจารย์แก้ว
ครับ
อัตราการว่างงานเนี่ยสูงค่อนข้างประมาณ 6.5% เลยแล้วจริงๆในประเทศไทยมีเป็นจำนวนเป็นล้านนะคะที่เป็นเด็กที่อยู่นอกระบบคือนอกระบบของการศึกษาและการจ้างงานด้วยทีเนี้ยคนกลุ่มเหล่านี้ค่ะ
อืม อืม ครับ
คือกลุ่มที่เราทำงานด้วยเพราะว่าถ้าสะท้อนดูอะวุฒิการศึกษาอาจจะเป็นประเด็นเขาไม่อาจจะไม่ได้มีวุฒิเขาอาจจะทำงานข้างนอกมาประสบการณ์ไม่ตรงจะเข้าไปสู่งานยังไงนะคะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
จึงยังมีกลุ่มที่เป็น mid career กลุ่มคนที่อายุเยอะหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วหลุดออกจากระบบมาแล้วจะกลับไปยังไงนะคะหลังจากโควิดหรืออะไรก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา
Generation เองเนี่ยก็เลยมองว่าเรามีโมเดลอะไรนะที่
อืม
จะเข้ามาช่วยเสริมนะคะระบบการศึกษาที่มีอยู่หรือระบบการ train ที่มีอยู่เนี่ยให้คนเหล่านี้
อื ม
เข้าถึงงานลืมบอกว่าทางฝั่งของเด็กจบใหม่จริงๆแล้วอะค่ะอาจารย์แก้วปริญญาก็ยังประมาณ
ครับ
300,000 เกือบ 350,000 เลยอะค่ะที่เด็กจบใหม่ก็ยังไม่ได้งานทำฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เราพยายามจะหาโมเดลอะไรก็ได้มาช่วยผลักให้คนเขาเข้าถึงงานให้ได้ค่ะ
ครับ อืม อืมครับนั่นแปลว่าโมเดลครับที่พี่อ้อมกำลังพูดถึงเนี่ย มันก็ต้อง match กับเจ้าตัว employer ที่เขาจะมาจ้างงานนั่นหมายความว่าแล้วเราจะทำอย่างไรเนอะที่จะทำให้สมรรถนะนะครับของกลุ่มคนที่กำลังหางาน
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้มีสมรรถนะสอดคล้องกับผู้ว่าจ้างหรือตลาดแรงงานตรงนี้ครับทาง
ค่ะ
Generation ได้มีโมเดลหรือมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างไรไหมครับเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาได้ matching กันได้
ค่ะตอนต้นกำเนิด Generation เองอะค่ะอาจารย์แก้วคือโมเดลที่เราพยายามหาเนาะอย่างที่บอกอะกลุ่มคนเหล่านี้เขาเร่งด่วนใช้คำว่าเร่งด่วนเป็น
อืม ครับ อืม
key ก่อนนะคะ
อ๋อ
เร่งด่วนเพราะว่าต้องได้งานละมันมีความเร่งด่วน
ครับ
อุตสาหกรรมก็ต้องได้คนละมีความเร่งด่วน
อืม
โมเดลของ Generation ที่เป็นสะพานเชื่อมเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเอาคำว่าเร่งด่วนขึ้นมาก่อนเร่งด่วนหมายความว่าต้อง
อืม
train ให้ได้ภายใน 3-4 เดือนไม่เกินนะคะเพราะอย่างในมหาวิทยาลัยที่
อ๋อ
train กันนะคะอย่าง
อืม
3-4 ปีเนี่ย
ครับ
เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ความรู้เยอะๆที่อาจจะไม่ได้เร่งด่วนมากแต่ในกลุ่มเหล่านี้ที่เราพยายามแก้ปัญหาอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะต้องเร่งด่วนเพราะฉะนั้นความว่าเร่งด่วนเนี่ยต้อง
ครับ ครับ
train ให้ได้ภายใน 3-4 เดือน skill ก็ต้องมีความเร่งด่วนในการถอดออกมาทีนี้เราถอด skill ยังไงเนาะเราเน้นเรื่องการจ้างงานใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องมาดูว่าความต้องการของอุตสาหกรรมเขาต้องการคนที่มี
อืม
skill หรือสมรรถนะทักษะต่างๆแบบไหน
ครับ อืม
และ คนที่จะเข้ามา train เนี่ยมาเข้ามาอบรมหรือเข้ามาทาง bootcamp เนี่ย
อืม ครับ
ค่ะเขาต้องพัฒนายังไงเขามีความต้องการยังไงและเอามาเหมือนเอามา
อืม
ต่อจิ๊กซอว์กันค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็จะถอดลักษณะการถอด skill อะค่ะอาจารย์แก้วเราจะดึงของเป็นอาชีพอะค่ะเป็นสายอาชีพขึ้นมาเป็นตัวตั้งเนาะถ้าเรารู้ว่าอาชีพนี้ขาดแน่ๆนะคะเราก็ต้องไปถอดว่าจากฝั่งอุตสาหกรรมเลย
อืม อา ครับ
step แรกเลยดูว่า อาชีพนั้นๆเนี่ยเขาต้องมีสมรรถนะอะไรบ้างค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ฟังดูแล้วครับสารตั้งต้นเนาะก็คือเราจะมาดูที่ตัวอาชีพอะครับที่เอาสมรรถนะเป็นตัวตั้งเนาะแล้วก็จะมาถอดกันดูนะครับว่าในสมรรถนะของแต่ละอาชีพเนี่ยนะครับจะต้องมีความรู้มีทักษะหรือว่ามีคุณลักษณะอย่างไรบ้างโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทาง Generation ครับมีความตั้งใจที่จะพัฒนาคนครับเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน แต่สิ่งหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆอ่ะที่พี่อ้อมได้พูดถึงฮะ สามารถที่จะ train คนน่ะ 3-4 เดือนครับให้เขามีสมรรถนะตามที่ ผู้ประกอบการเขาต้องการเอ๊ะนั่นหมายความว่า จุดแข็งหรือว่าสิ่งที่ทาง Generation ทำเนี่ยสามารถที่จะป้อนคนเข้ามาสู่ตลาดแรงงานสั้นๆเองเพียงแค่ 3-4 เดือนก็สามารถที่จะส่งคนเข้าตลาดแรงงานได้ มีเคล็ดลับหรือมีวิธีการอย่างไรอะครับที่สามารถที่จะเซิร์ฟคนเหล่านี้เข้าไปสู่ตลาดแรงงานภายในระยะเวลาอันสั้นขนาดนี้ได้ครับ
ค่ะจริงๆของเราเคล็ดลับอาจจะต้องเป็นลักษณะเหมือนของเราเรียกว่า 7 step อะค่ะอาจารย์แก้วเรามีทั้งหมด7
อืม อืม
step เนาะแต่อาจจะเล่าสั้นๆก่อนว่าเคล็ดลับคอหัวใจของมันนะคะจริงๆอาจจะหนึ่งเลยเนาะคือเราออกแบบจากตลาดจากความต้องการนะคะทีนี้เวลา
อืม ครับ อืม อา
boot camp ของเราเวลาเราสอนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเวลาเราทำ
อืม
training อะค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะที่ ใช้เขาเรียกอะไรคะใช้ หาทักษะที่จำเป็นจริงๆสำหรับงานนั้นๆนะคะเราก็ไม่ได้สอนแค่เทคนิค
อืม ครับ ครับ
เนาะ technical skill นะคะแต่ว่าการสอนเนี่ยต้องมีในเรื่องของ
อืม
BSM ซึ่งมันเรียกว่า
ครับ
behavioral
อืม
skill และ mindset คือ soft skill นั่นแหละค่ะ
อืม อ๋อครับ
soft skill แต่เป็น soft skill ที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ
อืม
งานนั้นๆคือเอามาผูกกับการทำงานเลยนะคะแล้วก็ยังมีส่วนของ
อืม
employability skill ก็คือการเขียน
อืม
CV สำหรับ sector นั้นอาชีพนั้นๆคืออะไร
ครับ อืม
นะคะก็จะเป็นเคล็ดลับสำคัญที่สำคัญคือจริงๆเรามีในเรื่องของการเก็บ Data ด้วยค่ะอาจารย์แก้วคือเรามีหมุดหมายในการวัดผล
อื ม ครับ
คือไม่ใช่แค่ train แล้ววัดที่ได้ความรู้แต่เราวัดที่การได้งาน
ครับ อื ม ครับ
ทีนี้พอการวัดที่การได้งานอะรูปแบบของ boot camp จะต่างไปเลยการออกแบบต่างๆ
อืม โอ้ครับน่าสนใจมากๆเดี๋ยวถ้าอย่างไรเดี๋ยวเราเก็บ วิธีการ Seven Step เอาไว้ก่อนเดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะฮะแต่สิ่งหนึ่งครับที่ฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วทำให้แก้วได้เอ๊ะอะไรบางอย่างครับว่าถ้าเช่นนั้นพี่อ้อมมองว่าระบบการศึกษาที่เป็นดีกรีเนาะ
อืม
มันยังมีความสำคัญและจำเป็นต่อไปไหมครับพี่อ้อม
ค่ะสำคัญอยู่ค่ะสำคัญมากค่ะอาจารย์แก้วจริงๆ
อืม
Generation นะคะเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทดแทนระบบการศึกษาดีกรีเลยนะคะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์แก้วหรือเราคุยกันตอนแรกอ่ะคือความเร่งด่วนนี้เองเนาะบางครั้งเนี่ย
อ๋อ
ทางการศึกษาระบบปกติอะค่ะอาจจะยังไม่ได้
อืม
มา fill ตรงนี้มากนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเหมือนเรามาช่วยอุดรอยรั่วที่เราจะพัฒนาประเทศไปด้วยกันเนาะที่คนจะไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรของดีกรีเนี่ยยังมีความสำคัญมากๆเลยในสายงานทางแพทย์วิศวะอะไรตางๆเนี่ยนะคะ
อืม ครับ อืม อืม่ ครับ
ที่จะต้องมีสิ่งหลายๆอย่างรองรับแต่ทีเนี้ยของ Generation เองอะค่ะเราเป็นเหมือนคล้ายๆ non degree เนาะจริงๆ 3-4 เดือนก็เหมือน1เทอม
จ้ะ ครับ
นะคะก็จะช่วยที่จะอุดรอยรั่วได้เร็วเนาะทันท่วงทีนะคะ
อืม อืม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มีทั้งดีกรีแล้วก็ non degree เนอะในการที่จะ groom คนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ตอนนี้เรามีมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาไหนไหมครับที่มีความร่วมมือกับทาง Generation น่ะที่จะผลิต ผู้ที่ป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเนาะที่อยู่ในระบบ non degree มีมหาวิทยาลัยใดที่มาทำงานร่วมกับพี่อ้อมบ้างไหมครับในช่วงนี้
อืม ค่ะก็จริงๆตอนนี้นะคะก็เราก็ได้ทำกับ
อืม
KX มจท
อืม
ด้วยนะคะจริงเรียนอาจารย์ให้ทราบว่าตอนที่เราเข้ามาประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ประมาณ3 ปีแล้ว
ครับ อืม
ตอนโจทย์ที่กระทรวงอวพาเราเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะก็มีโจทย์หนึ่งว่าอยากให้ทำให้ช่วยใน2อุตสาหกรรมคืออุตสาหกรรมดิจิทัลกับอุตสาหกรรมสุขภาพ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ ครับ
ทีนี้ไม่อยากให้เรา ไปแบบทำแบบไปคนเดียวเนาะเพราะเราต้องการขยายผลเราต้องการให้
อืม ครับ
ปิดช่องว่างของระบบการศึกษาด้วย
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยก็เลยต้องชวนเพื่อนๆนะชาวมหาวิทยาลัยหรือสถาบันที่สนใจเข้ามานะคะอย่างในสาขาดิจิทัลเนี่ยตอนนี้เราก็ทำหลักสูตร
ม
JSD เนาะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะก็ทำร่วมกับสถาบัน
ครับ อืม
KX มจทเนี่ยนะคะ
อืม
กำลังขึ้นรุ่นที่8แล้วค่ะจบไป
โอ้โฮ
7รุ่นแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีทำเรื่องสาขาผู้ดูแลผู้สูงอายุค่ะอาจารย์แก้วนั้นทำร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
อืม ครับ
ด้วยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนอกจาก2มหาวิทยาลัยนี้นะคะยังมีอีกมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เข้ามาเป็นมหาวิทยาลัยสังเกตการณ์อีกเยอะเลยนะคะแล้วก็กระซิบนิดนึงว่าอีก
อืม
on the site นะคะเราก็มีการพยายามส่งต่อโมเดลของเราเนาะถ่ายทอดโมเดลของเราให้กับมหาวิทยาลัยที่สนใจด้วยค่ะจ้ะ
อ๋อครับ อืมครับนี่เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายของทางทีม Generation เลยใช่ไหมครับในการทำงานที่ประเทศไทย
ใช่ใช่ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะเพราะว่าจริงๆโมเดล Generation นะคะตั้งใจทำมาเพื่อ
อืม
Copy ได้อยากให้ทุกคนเอากระบวนการนี้ไปช่วยกันขยายผล
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็วัดผลได้ Return on Investment ได้ให้กับประเทศอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากทำคนเดียวเนาะคนยังเราแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ก็อยากไปด้วยกันนะคะ
อืม อืม ว้าวโอ้โฮขอบคุณมากเลยครับพี่อ้อมครับ
ค่ะ
จากที่เราฟัง ในรายการเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรครับที่เป็นดีกรีนะยังมีความสำคัญนะในระบบการศึกษาอยู่ครับที่เราจะ groom และบ่มเพาะคนครับเข้าสู่ตลาดแรงงานและ non degree ครับก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะฮะกับดีกรีเพราะฉะนั้นทั้งสองสิ่งนี้นะครับทั้งดีกรีและก็ non degree เราจะไปด้วยกันครับแล้วเราก็จะเห็นเลยครับว่าสิ่งดีๆที่ทาง Generation ครับได้ทำ ของ non degree เพื่อพัฒนาคนเข้าสู่ตลาดแรงงานนั้นเป็นความเร่งด่วนของภาคอุตสาหกรรมจริงๆครับซึ่งทาง Generation เองครับก็ได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยด้วยและหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับว่าพี่อ้อมได้พูดถึงในเรื่องของ 7 Step ครับซึ่งแน่นอนครับเคล็ดลับตรงนี้ครับ 7 Step เราจะมาลงรายละเอียดกันดีไหมครับใน EP ถัดไปนะครับ สำหรับในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลยนะครับที่ทำให้เราเห็นว่า Generation คืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรกับตลาดแรงงานในปัจจุบันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลยนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน EP ที่2ครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ